สวัสดีครับ วันนี้จะมาเปิดอีกหนึ่งลุ้นนะครับผม เป็นรุ่น พยัคฆ์แสนล้าน หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ เรามาลุ้นกันว่าจะได้เนื้ออะไรครับ ตืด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 มาแล้วครับ เรามาลุ้นไปพร้อมกันเลยนะครับ เป็นเนื้อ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 อะไรสีเหมือนรุ่นแรกเลยนะครับ
ส่งไปให้
ด้านหลังนะครับ
ของใครอ่ะอ๋อเดี๋ยวของของงาน
ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ
วันหยุดวันหยุดเออวันพุธเออ
ตัวเลขโค้ดอยู่ตรงไหนเอ่ย
อยู่สามวันเอออยู่สามวันอยู่สองวันอ่ะอย่าลืมนะ
ว่าอะไรอยู่สองวันพรุ่งนี้ก็มาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ว่า
อาทิตย์หน้าส่ง
อาทิตย์หน้าไง
เป็น
เราส่งไอ้นั่นแล้วอ่ะ
ลงยาจีวรส้มครับ
ได้หยุดด้วย
สวยๆอีกแล้ว พระสวยๆเลย
อร่อยไหมเห็นไหม ติดใจนะไม่มีกินแล้วนะ แต่ไหนแกทำมีตาม
จบลุ้นเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ